สวัสดีครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาครับ หรือสมาชิกของ กลุ่มช่วยกันเลี้ยงปลาชวนกันเลี้ยงกุ้งกับไทยยูเนียนนะครับ วันนี้เองทางฝ่ายวิชาการของไทยยูเนียนเองจะมานำเสนอ สินค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันนี้ <coughs> ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำในประเทศไทยมีหลากหลายเทคนิคมากๆ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งเนื่องจากเราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาในน้ำ สิ่งสำคัญหรือว่าที่สำคัญมากกับการเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือ การใช้สารปรับสภาพน้ำ ซึ่งวันนี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแยกออกมาก็จะเห็นว่าสารปรับสภาพน้ำที่มีอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็มักจะมีกลุ่มของสีน้ำวิทยาศาสตร์ สารเร่ง สร้างเปลือกแข็ง สารจับตะกอนสารเพิ่มออกซิเจน ไทยยูเนียนเองเราก็มีสินค้าในกลุ่มพวกนี้เช่นเดียวกัน โดยมีชื่อว่า Magic Blue Magic Brown Magic Shell Magic Wow Magic Oxygen นะครับ โดยที่ Magic Blue และ Magic Brown เป็นสินค้าในกลุ่มของสีน้ำวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้จะเป็นตัวที่เราจะมาคุยกันครับ สีน้ำวิทยาศาสตร์ก็คือสีที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ โดยที่ว่าเป็นตัวสีเกิดจากสารประกอบอินทรีย์ที่ละลายน้ำได้มีความปลอดภัยสูง เพราะว่ามีการใช้กันอย่างแพร่หลายวงการกุ้งเนี่ยหยิบมาจากการใช้สีน้ำที่เป็นเทคนิคของการควบคุมสาหร่ายในทะเลสาบ ในสนามกอล์ฟนะครับ ซึ่งสีน้ำวิทยาศาสตร์ของไทยยูเนียนก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Magic Brown เป็นสีน้ำวิทยาศาสตร์สีน้ำตาล Magic Blue ก็เป็นสีน้ำวิทยาศาสตร์ที่เป็นสีน้ำเงินฟ้านั่นเองนะครับ Magic Blue คือสีน้ำวิทยาศาสตร์ กลุ่มสีฟ้าสีน้ำเงิน ซึ่งช่วยสร้างสีน้ำทันที เมื่อเราใช้ช่วยลดความเครียดของกุ้ง ช่วยควบคุม pH ช่วยคุมแพลงก์ตอนในบ่อ โดยการลดการสังเคราะห์แสง โดยการที่มีการสะท้อนแสงแดดกลับขึ้นไปในชั้นอากาศ 80% นะช่วยควบคุม pH ไม่ให้แกว่งนะครับ ช่วยทำให้กุ้งอยู่สบาย สัตว์น้ำอยู่สบาย มีความปลอดภัยสูง คุ้มค่าการใช้ อัตราการใช้ Magic Blue ก็คือ 1 ซองต่อ 1 ไร่ 1 ซองนั้นมีเพียง 250 กรัมครับ และนี่ก็คือ หน้าตานะครับ ของ Magic Blue ก็ 250 กรัม ตัวของ Magic Blue นะครับ เมื่อฉีกซองปั๊บนะครับ มันจะมี ซองเหมือนคล้ายๆกับพลาสติกอยู่ด้านใน ซองนั้นนะครับ เราสามารถโยนลงไปในน้ำได้เลย มันก็จะละลายน้ำได้ ใช้ได้ทันทีนะครับ นั่นก็คือหน้าตาของ Magic Blue ที่เราพูดถึงครับ คือสีน้ำวิทยาศาสตร์ สีฟ้าน้ำเงินนั่นเอง ดูจากภาพนะครับก็จะเห็นว่าบ่อที่ใช้ Magic Blue ก็จะมีสีน้ำตามที่ในภาพ กุ้งอยู่สบาย ลูกกุ้งอยู่สบาย ยกยอมาในเวลากลางวัน กุ้งก็ไม่เครียดไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ การทำงานของสีน้ำวิทยาศาสตร์ Magic Blue ก็คือแสงส่องลงมาในน้ำปกติแล้วจะต้องเข้าไปในน้ำได้เยอะมาก แต่ตัว Magic Blue เนี่ยจะช่วยสะท้อนแสงกลับ เข้าไป ในอากาศขึ้นไปในอากาศนั่นเองนะครับ จะปล่อยให้ลงมาได้ประมาณ 20% สะท้อนกลับประมาณ 80% นะครับทำให้กุ้งให้ปลาให้สัตว์น้ำอยู่สบาย หรือตัวสาหร่ายเอง หรือตะไคร่น้ำเอง ก็จะมีการสังเคราะห์แสงได้น้อยลงทำให้ pH ในน้ำไม่แกว่งนะครับ มีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยคือเป็นภาพจากเมืองนอกนะครับ เขาใช้ในแหล่งน้ำที่อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับ ทะเลสาบที่อยู่ในสนามกอล์ฟ ดูเปรียบเทียบนะครับ ซ้ายมือคือยังไม่ได้ใส่สีน้ำวิทยาศาสตร์ ขวามือคือใส่สีน้ำวิทยาศาสตร์แล้วก็จะเห็นว่าถึงความแตกต่างนะครับ สีน้ำวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีใช้เพื่อในสนามเท่านั้น แต่เป็นสีน้ำที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับ การใช้ในการพ่นสนามหญ้าในสนามกอล์ฟพ่นสนามหญ้าของสนามฟุตบอล มีความปลอดภัยสูงนั่นเองครับ ในต่างประเทศใช้กันเยอะครับ คราวนี้ก็มาถึง Magic Brown ครับ Magic Brown เป็นตัวที่เกิดขึ้นมาทีหลังนะครับ แต่ Magic Brown ทำมาเพื่อที่ว่าเนื่องจากว่าคนเลี้ยงสัตว์น้ำในแหล่งน้ำซึ่งมีความเค็มก็จะได้แพลงก์ตอนในกลุ่มสีน้ำตาล ได้แพลงก์ตอนกลุ่มไดอะตอม แล้วเขามีความเคยชินที่อยากจะได้สีน้ำที่ออกเป็นสีน้ำตาล ก็เลยเป็นการสร้างตัวนี้ขึ้นมา สี วิทยาศาสตร์ Magic Brown เนี่ยมีขนาดของซองนะครับ ก็ 1 ซองก็คือประมาณ 1 กิโลครับ ซึ่งจะใช้ประมาณ 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ 1 ซองคือ 1 กิโลนะครับ ก็ลืมบอกไปว่า ในตัวมันนะครับ คือฉีกออกมาปุ๊บเนี่ยจะเจอสีน้ำเลย ก็เอาละลายน้ำแล้วก็สาดได้เลย จะไม่เป็นซองเหมือนกับ Magic Blue นะครับ Magic Blue นะคือเป็นซองที่ละลายน้ำได้ แต่ Magic Brown เป็นซองที่ละลายน้ำไม่ได้ครับ จะต้องฉีกแล้วก็ให้เนื้อสีเจอกับน้ำเลยนะครับ สีน้ำวิทยาศาสตร์ Magic Brown นะครับ ก็สร้างสีน้ำได้ทันทีควบคุมสีน้ำได้ ลดความเครียดของกุ้ง คุม pH คุมแพลงก์ตอน ลดการสังเคราะห์แสง ช่วยสะท้อนแสงแดดทำให้กุ้งอยู่สบาย ช่วยทำให้ pH ไม่แกว่ง ช่วยทำให้สีของกุ้งเข้มขึ้นได้ เพราะว่าถ้าใช้ในปริมาณมากสีน้ำสีน้ำตาลเนี่ยจะช่วยทำให้กุ้งมีสีเข้มขึ้นนะครับ ก็นี่คือบ่อที่ใช้สีน้ำสีน้ำตาล ถ้าพวกเราใช้สีน้ำวิทยาศาสตร์ Magic Blue สีน้ำวิทยาศาสตร์กลุ่มของ Magic Brown เราก็จะได้กุ้งได้ปลาได้ลูกพันธุ์สัตว์น้ำที่ไร้สารตกค้างแน่นอน อยากจะบอกว่าสินค้าของไทยยูเนียนทุกตัวนะครับ มีความปลอดภัยสูงถูกต้องตามกฎหมาย อย่างเช่นสีน้ำวิทยาศาสตร์เราเองก็จะมีใบรับรองเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคิดถึงอยากจะใช้สีน้ำวิทยาศาสตร์ สีออกฟ้าน้ำเงินก็ใช้เมจิกบลูอยากจะใช้สีน้ำตาลก็ใช้เมจิกบราวน์นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของไทยยูเนียนได้ทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคุณสมบัติของพวกสีน้ำวิทยาศาสตร์ก็คือช่วยสะท้อนแสงแดดสะท้อนกลับเข้าไปในอากาศนะครับทำให้แสงแดดลงไปในน้ำได้น้อยลงทำให้แพลงก์ตอนไม่บูมนะครับทำให้การสังเคราะห์แสงลดน้อยลงนั่นเองนะครับ ก็ได้กุ้งสีสวยด้วยนะครับ สุดท้ายก็ฝากสินค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำซึ่งเรามีคำนิยามว่าถ้าใช้ของเรานะครับ ปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำเกินกว่าคำว่าคุ้มกับสินค้าของไทยยูเนียนนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ช่วยไปเป็นกำลังใจเข้าไปใน Facebook ของกลุ่มช่วยกันเลี้ยงปลาชวนกันเลี้ยงกุ้งกับไทยยูเนียนนะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ